ประกันรถบรรทุกเข้าใจผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ วันนี้ขวัญชัยจะมาอธิบายครับความแตกต่างระหว่างประกันตัวรถกับประกันสินค้านะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับ หลายคนมีความสงสัยนะครับ เริ่มที่เจ้าตัวประกันตัวรถก่อนก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม นะครับ เขาจะดูแลนะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวรถนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราขับรถไปนะครับ แล้วประสบอุบัติเหตุนะครับ เขาก็จะเข้ามาดูแลนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถของเรานะครับ ซึ่งความคุ้มครองนะครับ หรือว่าความรับผิดชอบเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับทุนประกันที่เราเลือกทำนะครับ ในการเลือกซื้อประกันนะครับ แต่จะไม่ดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสินค้าที่เราบรรทุกมานะครับ สำหรับประกันสินค้านะครับ ก็จะดูแลนะครับ แยกออกมานะครับ แยกออกมาจากเจ้าตัวรถนั่นเองนะครับ เขาจะดูแลนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสินค้าที่เราบรรทุกมานะครับ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราทำทุนประกันสินค้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้าแสน หรือว่า หนึ่งล้านนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ทั้งประกันตัวรถนะครับ และประกันสินค้าก็ติดต่อขวัญชัยได้นะครับ ทางขวัญชัยเนี่ยก็มีจำหน่ายให้เช่นกันนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถบรรทุกโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับ